สวัสดีครับผมฟิกตี้นะครับอายุ 41 ปีนะครับ ผมกลับสู่ศาสนาเดิม มกราปี 66 นะครับลองทายกันดูนะครับว่าผมกลับสู่ศาสนาเดิมมาแล้วกี่เดือน โอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ทายถูกนะครับผมกลับสู่ศาสนาเดิมมาแล้ว7 เดือนนะครับ สำหรับวิธีการยืนหยัดเวลาผมทุกข์ใจนะครับหรือมีปัญหาในชีวิตนะครับผมก็จะย้อนกลับไปนะครับเอาปัญหานั้นแหละครับเทียบกับ ในอัลกุรอานหรือว่าในหะดีษนะครับ มันจะมีวิธีแก้ครับ เรารู้สึกว่าคนบางคน ทำสิ่งเดียวกัน แต่ได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันคนบางคนก็ทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ได้ผลลัพธ์ดีเราก็รู้สึกว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ได้คำตอบว่ามันไม่น่าจะอยู่ที่บนโลกนี้เราคิดว่ามันเหมือนห้องสอบห้องหนึ่งครับแต่เราได้ข้อสอบคนละชุดทุกคนก็ต้องมีวันที่ต้องประกาศผลสอบ ใช่วันนั้นก็คือวันยุติธรรมมันจะอยู่ที่วันนั้น ครับผม